สายเชียร์ว่าไงครับสายเชียร์
กับผมจนเครียด กินข้าว
เช่นเคยครับวันนี้มามวลชนสัมพันธ์แนวหลังครับ วันนี้ลาดตระเวนเจอผักเก็บผักครับ เราลงมาเยี่ยมชาวบ้านครับผมขวัญ ซื้อเสบียงนั่นแหละ ที่เดิมมันตรงไหนมีของกินเราจะไปที่นั่นครับ นี่เราดูกับบ้านนี้ทำอะไรกินเนาะมาเก็บผักเก็บหญ้ากันแวะกินกาแฟกับ ชาวบ้านเขานะครับ แล้วไปนั่งดูเขาคุยกันภาษาเขมรนะชาวบ้านแต่ไม่พูดเขมรได้ทั้งหมดนะ ผมพอฟังได้ครับ ก็อยู่กันแบบนี้โอเคครับเพื่อนๆ
ว่าถ่ายกิน
ไปชมกันครับผม
โอ้ย
ก็มันปรับ เป็นอันมัน เราตายลวกเต็มไม่ดง เฮ้ยมือสลัง ไปหาสตางค์ บ้านที่อยู่นะเบิกตังไปเลยที่ มันเบิกกระบาดแต่แกนอกที่
หลังจากที่เราไปม่วนชนชาวบ้านมาก็ได้ ผักได้หญ้ามาครับมีบักเขือพวง มีตะไคร้หอมเลยกระถินครับกระถินไปกินกับลาบของแท้เลยครับแซ่บ เขือพวงกับต้องซื้อครับเนี่ยมวลชนชาวบ้านเขาใจดีครับแถบชายแดน เห็นทหารพรานมาอยู่ครับโอ้ยเก็บเอาเลยลูกเก็บเอา มันงามของแพงครับว่าเอ้ยอย่ามาไก่เด้อเรา นี่ครับ ตอนเขาก็ข้างหม้อไปแล้วเดี๋ยวไปตั้งสรรค์โดยการ ลาบนกนะครับมันง่ายๆครับไม่มีหยังหลายครับ ใส่ปลาแดกคือเอาครับผม นี่ครับไป สับนกกันก่อนครับ ลาบนกน้อยแต่พอกินครับว่าได้ใส่ก้านกล้วยครับ พี่พานเฮากินง่ายๆครับผม ห่อนนะครับใส่น้ำปลาแดกลงไปก่อนครับก่อนที่ใส่นก ในหม้อก็จะมีคาซับแล้วนะ ไปหาได้ชาวบ้านได้ต้องเอาให้เบิดซุอย่างครับ เอาเงินซื้อกับเขาวแค่มื้อละ35 บาทน้ำปลาแดกครับ นัวครับปลาแดก แล้วนอนอยู่แต่ขอปลาแดกชาวบ้านกินนะครับเนี่ย ใส่นกลงไปขัวเลยครับ โอ้ยน้ำคือหลายใช่ปะ ซ้ำไปขัวน้ำแห้ง ของดีกินหน่อยๆครับ นี่เป็นอาหารพิเศษ กับข้าวหลวงก็ส่วนหนึ่งเขาเฮ็ดเองครับ นี่อาหารพิเศษผม แล้วขัวมันสุกก่อนครับ ขัวไปเรื่อยครับน้ำเริ่มแห้งแล้ว น้ำแห้งนี่ถือว่าใช้ได้ครับน้ำไม่เยาะ นิดเดียวครับ ของดีหายากครับกินน้อยๆหน่อย ใส่ข้าวคั่วไปก็แข็งแล้ว ด้วยพริกป่น คำว่าลาบนี่ต้องเผ็ดเด้ ใส่ปลาแดกเลย บ่ต้องใส่น้ำปลา กอยน้ำหลายๆ เลยครับ คนหลายๆ กอยน้ำ <laughs> ไป ใส่หลายๆ ครับ ใส่ผักหลายๆ แซ่บกว่าลาบนกกับลาบหมาแหละ หอมมากครับ กินง่ายอยู่ง่ายครับ ดูแลสุขภาพนะครับ คนที่อยู่ทางไกล ดูแลตัวเองครับ เมืองนอกเมืองนาเนาะ โอเคครับผม ได้แล้วครับ เดี๋ยวเทใส่ถ้วยหน่อยเลย จุกรู ตักใส่ถ้วยเลยครับ ก็ดีนะถ้วยหนึ่ง เพราะเอิ้นทหารเขมรครับ ว้า ชิมให้เบิ่ง กินจริงๆ เขากินแบบนี้นะ เชิญแซ่บครับ